กลุ่มจีนกลุ่มที่2หลังจากจีนฮกเกี้ยนครับคือกลุ่มชาวจีนแคะครับ จีนแคะไม่ได้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวแคะนะครับแต่ว่ามีกลุ่มคนจีนด้วยกลุ่มคนจีนแคะเนี่ยมีการพบศาลเจ้านะครับชื่อว่าศาลเจ้าพ่อโรงเกือกเพราะว่าพื้นที่นี้เป็นที่ทำรองเท้านะครับแต่ท่านไม่ใช่เจ้าพ่อโรงเกือกนะชื่อจริงๆนั่นคือเจ้าพ่อฮ้อนหว่องนะครับเจ้าพ่อฮ้อนหว่องเนี่ยเป็นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์ฮั่นครับก็เอาของที่ตัวเองเคารพนับถือศรัทธาเนี่ยเข้ามาด้วยจนกลุ่มชาวจีนกลุ่มที่3เนี่ยก็เลยเป็นกลุ่มชาวจีนแต้จิ๋วนะครับมีการเข้ามามากมายแล้วก็มาค้าขายในกรุงเทพครับ นอกจากกลุ่มคนจีนแล้วเนี่ย ในกรุงเทพยังมีพื้นที่ตรงไหนอีกครับถ้าคนไหนได้มีโอกาสไปแถวแถวเจริญกรุงใกล้ๆสถานีรถไฟฟ้า ตรง BTS สาทรเนาะตรงนั้นเนี่ยครับจะมีวัดยานนาวาซึ่งมีเรือสำเภาขนาดใหญ่ครับทำไมต้องมีการสร้างเจดีย์เป็นรูปเรือสำเภาขนาดใหญ่ตรงนี้เพราะว่ากลุ่มคนที่เข้ามาอยู่เนี่ยครับเป็นกลุ่มคนทวายครับ กลุ่มคนทวายเป็นกลุ่มพม่ากลุ่มหนึ่งแต่ว่าต่อเรือเก่ง เมื่อเข้ามารับราชการในกรุงเทพก็เลยให้อยู่ริมน้ำเพื่อจะได้ต่อเรือสำเภาไปค้าขายครับ พอมาในสมัยร.3 รู้สึกว่ากิจการสำเภาจะเริ่มหมดไปแล้วก็เลยมีการออกแบบดีไซน์เป็นเจดีย์รูปเรือสำเภาครับคนเราจะได้รู้ว่าพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นพื้นที่ของเรือสำเภามาก่อนนะครับ เขาให้คนทวายมาอยู่ในพื้นที่แถวๆนี้นะครับบริเวณนี้เดิมที่เรียกกันว่าคอกกระบืออาจจะเป็นไปได้ไหมว่าในสมัยก่อนมีนายฮ้อยเข้ามานะครับต้อนควายต้อนวัวมาขายแล้วก็มาเอาควายเนี่ยมาพักไว้แถวๆนี้นะครับเพื่อเอาไว้ในการค้าขายในแถวๆนี้ครับก็เลยเรียกกันว่าพื้นที่ของคอกควายหรือว่าคอกกระบือครับ นอกจากถัดลงมาจากวัดยานนาวาลงมาทางใต้ครับมีวัดชื่อว่าปัจจุบันเรียกว่าวัดสุทธิวราราม เดิมวัดสุทธิวรารามชื่อว่าวัดลาวครับ วัดลาวกลุ่มนี้ครับมันจะมีบันทึกของพระยาอนุมานทศทนท่านบอกว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้คนเป็นกลุ่มคนลาวซึ่งเขาสักเอวนะครับเป็นสีดำ เรียกว่าลาวพุงดำเป็นกลุ่มคนลาวแต่ไม่ใช่ลาวแบบเวียงจันทร์นะครับแต่เป็นลาวแบบล้านนาครับในสมัยก่อนคนไทยภาคกลางเนี่ยเรียกลาวทั้งล้านช้างและล้านนาครับเพราะฉะนั้นกลุ่มคนในพื้นที่ตรงนี้เป็นกลุ่มคนที่มาจากล้านนาก็มาอยู่ในแถวๆตรงนี้ด้วยนะครับภาพด้านบนเป็นเจดีย์นะครับวัดยานนาวาแล้วก็ด้านล่างเป็นแผนที่ของวัดสุทธิวรารามหรือว่าวัดลาวนะครับ นอกจากชาวเอเชียด้วยกันแล้วที่เข้ามาด้วยกันนะครับมีชาติตะวันตกก็เริ่มเข้ามาครับชาติตะวันตกชาติแรกคือโปรตุเกสครับ โปรตุเกสได้เข้ามาติดต่อค้าขายสัมพันธ์กับเราตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วแล้วก็ทิ้งร้างไปแล้วก็กลับมาใหม่ในสมัยรัตนโกสินทร์ครับในการที่เข้ามาในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยท่านเข้ามาช่วยทำสงครามกับพม่าพอเข้ามาทำสงครามกับพม่าเนี่ยก็มีทหารมาช่วยในการรบเนาะท่านก็เลยโปรดเกล้าพระราชทาน ที่อยู่ให้เป็นสินน้ำใจนะครับให้เป็นรางวัลส่วนหนึ่งก็เลยบอกว่างั้นให้ชาวบ้านเนี่ยคนตะวันตกก็ต้องการจะมีวัดเป็นของตัวเองเนาะก็เลยบอกว่างั้นพื้นที่ตรงนี้คุณไปสร้างวัดของคุณแล้วกันเขาก็เลยชื่อว่าวัดกัลวาครับเราอาจจะเคยได้ยินคำว่ากัลวากัลวานะครับกัลวาเนี่ยหรือว่าวัดพระแม่รูปคำครับคำว่ากัลวาเนี่ยมันมีที่มาจากชื่อของเนินดินที่พระเยซู โดนตรึงกางเขนครับเป็นภาษาโปรตุเกสนะครับเพราะฉะนั้นวัดนี้เดิมทีเดียวเป็นวัดของโปรตุเกสเริ่มต้นมาก่อนครับ ต่อมานะครับในสมัยร.2 เนี่ยเมื่อ มีชาวโปรตุเกสเข้ามามากเข้านะครับแล้วก็องค์เชียงสือเนี่ยหนีกลับไปแล้วครับ เมื่อโปรตุเกสช่วยราชการของเราเป็นอย่างดิบดีนะครับท่านก็เลยบอกว่างั้นเรายกพื้นที่ตรงต้นสำโรงที่องค์เชียงสือเคยอยู่เนี่ยให้พวกเธอไปสร้างสถานทูตแล้วกัน โปรตุเกสก็เลยเป็นชาติแรกครับที่ได้มีการสร้างสถานทูตมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่2เลยครับอย่างในภาพถ้าคนไหนนั่งเรือไปริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยจะเห็นเรือนสีเขียวๆเหล่านี้ครับ เป็นสถานทูตของโปรตุเกสมาก่อนนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับพอเริ่มต้นในสมัยรัชกาลที่4ครับ ในหลวงร.4 เนี่ยเริ่มรัชกาลเมื่อปี 2394 ครับ4 ปีถัดมาเนี่ยมีการทำสนธิสัญญาสำคัญชื่อว่าสนธิสัญญาเบลลิงเนาะแต่ก่อนหน้านี้ท่านก็เลยก่อนที่ชาวตะวันตกจะเข้ามาเนี่ยท่านก็มีการติดต่อสัมพันธ์กับคนตะวันตกอยู่ก่อนบ้างแล้วนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งเราก็จะมีการขยายผังเมืองเป็นแบบจารีตก่อนครับ วิธีการขยายผังเมืองแบบจารีตของเราเนี่ยก็คือการขุดคลองครับเพราะว่าในสมัยก่อนเราเดินทางติดต่อสัญจรไปมาโดยการใช้คลองเป็นหลักครับท่านก็เลยบอกว่างั้นเราขุดคลองออกมาจากแนวคลองคูเมืองเดิมเนี่ยห่างออกมาอีกสัก2 กิโลได้ไหมนะครับคลองนี้จะชื่อว่าคลองพดุงกรุงเกษมครับคลองเส้นนี้มันจะเริ่มต้นจากวัดที่ชื่อว่าวัดสมอแครงนะครับปัจจุบันเรียกว่าวัดเทวราชกุญชรไปออกที่ปากแม่น้ำตรงวัดแก้วฟ้าครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าปัจจุบันวัดแก้วฟ้าเนี่ยขยับพื้นที่ได้ด้วยนะครับเรามีการย้ายพื้นที่ของวัดไปด้วยนะครับออกเริ่มต้นจากวัด เทวราชกุญชรไปออกที่วัดแก้วฟ้าชื่อว่าคลองพดุงกรุงเกษมครับ ใน สนธิสัญญาเบลริงเนี่ยเคยระบุเอาไว้ว่านะครับพอมีการขุดคลองแล้วเนี่ยเราจะขุดคลองอย่างเดียวคนก็จะไม่มั่นใจไม่กล้ามาตั้งบ้านเรือนครับก็เลยต้องสร้างความมั่นใจว่าพื้นที่ตรงนี้ปลอดภัยก็เลยมีการสร้างป้อมริมริมกับคลองที่ขุดขึ้นใหม่ด้วยครับมีการขุด คลองแล้วก็สร้างป้อมขึ้นมา8ป้อมครับในส่วนที่สัญญาเบลลิงเนี่ยพูดถึงป้อมตรงนี้เอาไว้ด้วยท่านบอกเอาไว้ว่าถ้ามีการเข้ามาค้าขายกับชาวตะวันตกเนี่ยกำปั่นรบจะเข้ามาที่กรุงเทพให้ขึ้นมาแต่ลำเดียวให้ขึ้นมาทอดสมออยู่ใต้ป้อมป้องปัญจมิตรป้อมปิดปัญจนึกอย่าให้ขึ้นมาพ้นป้อมเว้นแต่เสนาบดีจะโปรดให้ขึ้นมาพ้นป้อมได้จึงขึ้นมาได้ครับ อันนี้เป็นภาพของปกสนธิสัญญาเบลริงนะครับแล้วก็เนื้อในนะครับจะมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษกำกับอยู่ด้วยนะครับ
อาจารย์บอลฮะเดี๋ยว ขัดนิดนึง เพื่อให้ผู้ฟัง ยึดโยงกับความเป็นปัจจุบันได้มากขึ้นหน่อยนึง เวลาพูดถึง พระนครในสมัยรัชกาลที่4เนี่ย
ครับ
ขอบเขตนี่มันสักประมาณไหนฮะทิศเหนือทิศใต้มันจากตรงไหนถึงไหน เทียบกับจุดที่เป็นที่ปัจจุบันของ
ขอบเขต ถ้านึกง่ายๆครับด้านตอนเหนือจะอยู่ประมาณเทเวศครับ ตอนใต้เนี่ยจะอยู่ประมาณสี่พระยาครับ อันนี้เป็นขอบเขตที่ขยายขึ้นมาถ้าเป็นขอบเขตในสมัยร.1เนี่ยตอนบนจะอยู่ที่บางลำพูครับ ตอนล่างจะอยู่ที่สวนกุหลาบสะพานพุทธครับ ก็จะเป็นการขยายออกมาอีกชั้นหนึ่งนะครับถ้าไม่ขุดออกมาคนจะไม่ได้ออกมาจากตัวในแนวพระนครเพราะว่าเราต้องการความปลอดภัยเราต้องการความมั่นคงครับอย่างน้อยอยู่ใกล้ตัวเมืองเนี่ยมีสงครามเข้ามาเราหนีเข้ามาในเมืองได้ครับแต่ว่าถ้าตรงในเมื่อท่านขยายคลองออกไปกว้างขึ้นก็ต้องมีป้อมกำกับเอาไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในภาพนี้ผมก็เลยเอาแผนที่ในสมัยร.5 มานะครับให้ดูว่าเราจะเห็นว่าในแผนที่ที่เขียนเอาไว้นะครับสร้างขึ้นเนี่ยประมาณ 2439 เป็นปีสำรวจครับ ในสภาพของแผนที่ในภาพเนี่ยครับส่วนหนึ่งเนี่ยจะมีการกระจุกตัวอยู่ในตัวพระนครตรงกลาง รอบๆพื้นที่เนี่ยจะเป็นที่นาซะเป็นส่วนใหญ่ครับเราซูมเข้ามาดูตัวพื้นที่ที่อาจารย์ถามนะครับว่า จะเห็นตัวคุ้งน้ำนะครับเดี๋ยวจะดูไม่ชัดผมขุดคลองชั้นในให้ดูครับว่าคลองรอบกรุงในสมัยร.1เนี่ยจะเป็นเส้นสีฟ้าซึ่งผมตีเส้นเอาไว้ทางด้านในครับ ส่วนคลองผดุงกรุงเกษมที่ขุดขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่4เนี่ยจะเป็นเส้นสีเขียวทางด้านนอกครับในหลวงร.4โปรดให้มีการขุดคลองเสร็จแล้วปุ๊บมีการสร้างป้อมด้วยครับป้อมเนี่ยผมจะใช้เป็นสีเหลืองนะครับถัดจากด้านล่างขึ้นมาแล้วกันนะครับมันจะมีป้อมสำคัญนะครับประกอบไปด้วยป้อมป้องปัจจมิตรนะครับปัจจุบันยังเหลือสภาพป้อมอยู่นะครับบริเวณใกล้ๆกับไอคอนสยามเดินเล่นดูได้นะครับตรงนั้นจะมีป้อมเก่าอยู่ที่ในหลวงร.4โปรดให้สร้างขึ้นนะครับอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามพระนครจะชื่อว่าป้อมปิดปัญจนึกชื่อสองป้อมจะคล้องกันป้อมปัญจมิตรป้อมปิดปัญจนึกป้อมถัดมาเป็นป้อมเอาไว้ยิงสลุดชื่อว่าป้อมฮึกเหี้ยมหานครับเถิบขึ้นมาชื่อว่าป้อมผลานไพรีราบ ป้อมปราบศัตรูพ่ายป้อมทำลายปรปักษ์ป้อมหักกำลังดัสกรและป้อมมหานครรักษา ป้อมมหานครรักษาป้อมปลายสุดเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณปากคลองใกล้ๆกับท่าเรือเทเวศในปัจจุบันนะครับแต่ละป้อมเนี่ยจะสร้างกันห่างประมาณ52เส้นนะครับเส้น1เส้นเท่ากับ40เมตรอยากรู้ว่าแต่ละป้อมห่างกันเท่าไหร่ก็เอา52คูณ40ก็เท่ากับ2.2 กิโลเมตร2กิโลเมตรกับ80เมตรครับ2,080 เมตรนะครับอันนี้เป็นขนาดระยะห่างระหว่างป้อมที่เกิดขึ้นนะครับ
อีกนิดนึงครับคำถามคล้ายๆกัน ถ้าเทียบเรือสำคัญในสมัยนั้นนะคือตรงไหนที่เป็นจุดในปัจจุบัน
ถ้าเทียบเรือสำคัญจะอยู่ที่ย่านการค้าครับในสมัยก่อนเนี่ยเราจะเอาให้เรือเข้ามาขึ้นท่าที่แถวแถวตลาดน้อยแถวแถวสำเพ็งนะครับก็จะอยู่ที่เป็นท่าเทียบเรือที่ชาวตะวันตกชาวจีนจะมาค้าขายกันนะครับจะมาขนถ่ายสินค้ากันนะครับ
โทษนะอาจารย์บอล อ่านหนังสือเจออันนี้ถามเป็นความรู้แล้วพบว่ามีการสร้างบ้านให้กงสุลมาอยู่ตรงปากคลองพดุงกรุงเกษมตรงวัดเทวราชกุญชร มันอยู่ตรงไหนเอ่ย
ถ้าปากคลองถ้ากงสุลจะอยู่นะครับจะไม่ได้อยู่ทางตอนบนครับกงสุลเนี่ยอยู่ทางตอนล่างหมดเลยที่ผมสำรวจมานะครับ ถ้าอยู่ตรงเทวราชกุญชรมันจะเป็นทางเกาะทางตอนเหนือเนาะเราไม่ให้ฝรั่งขึ้นไปทางข้างบนครับฝรั่งจะอยู่ทางใต้พระนครเหมือนถ้าเราไปกรุงศรีอยุธยาเนี่ยพวกบ้านโปรตุเกสบ้านฮอลันดาบ้านญี่ปุ่นเนี่ยจะอยู่ทางตอนล่างของพระนครใช่ไหมครับ
อันแปลว่าที่พี่อ่านในพงศาวดารอันเนี้ยบอกว่าที่พักของทูตไม่ค่อยพึงพอใจเท่าไหร่เพราะเป็นตึกแล้วหลังคามุงด้วยจาก อาจเป็นที่พักชั่วคราว
อาจจะเป็นที่พักชั่วคราวบางทีให้ปลูกบ้านเอาไว้เฉยๆนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ยกขึ้นเป็นกงสุลนะครับ ก็เมื่อกี้ผมบอกว่ามันจะมีพื้นที่ตรงนึงครับผมให้ดูในแผนที่แล้วกันนะครับ บริเวณทางตอนล่างนะครับมันจะมีทางออกนะครับของแม่น้ำเนี่ย ทางข้างล่างครับใต้เส้นสีเขียวนะครับมันจะเป็นพื้นที่ตั้งของวัดแก้วฟ้า วัดแก้วฟ้านะครับปัจจุบันชื่อว่าวัดแก้วแจ่มฟ้า